ซี่เหมือาแสบบ็บวะหน่ Nh องตัวเองเนอะตัวเองเฮ็ดนนะ่ะปวดต่อมปากหน้าเป็นปะสองคนซ้ำสี่ชิ้นซิฟจำกับซิปคนเลยนะกนระตือบบกวะแอบนัวอยู่บ่ บ,บพพัวป่ากุ้ง <laughs> จางแล้วน้ำป่าด้วยอ๋อ,อบอัวจางแสบบรกวหิวเลยต้องหิวต้องแสบอยากเปิดร้านกับพี่ทอเราแห้งเลนจะเป็นพยาบาลแบบจำเป็นเลยเนาะต้องใจเลยพ่อเทาอยู่ดีไม่แห้งหลอยปี